เอาคนดูเอาเออเออเอาเอาครับเจ้าออมมาเลย
อันเอาคนดูเจ้าแฟร์ก็ได้เจ้าแฟร์เจ้าแฟร์สร้างห้องเลย
หืมไม่เอาไม่เอา คนดูแฟนไม่เล่นหรอกเนี่ยเขาหลับกันหมดแล้ว
ใช่หรอ
ใช่เขาหลับ
มาเล่นกับแคน เจ้าแซนเล่นตาที่แล้วไปแล้วอ่ะ แซน แป๊บนึงออมดีก่อน สิ่งที่บอลต้องการคือเอา เอาไปใส่แล้ว เราก็ได้ครับ โอเคครับ อันเจ้าอย่ามือสั่นอีกนะเจ้าแซน บอลไม่เล่นเหรอ บอลมาเขินแปรปะวะ สี่ท่า เฮ้ย สามท่าบอลเอาสี่ท่าเลยเหรอ พี่แม็กบอลมันไม่เล่นเหรอ แล้วพี่แม็กเข้ามาทันได้จังได ฮะ
มันมันไม่ได้เล่นครับ
อ้าว แต่บอล
ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อ
เจ้าบอล คุยคุยกับติดสะติดผู้หญิงอยู่
อ่า มันเป็นจังซี่
เปล่าเปล่าเขาคุยกับน้องที่โดนแฮ็กไอดีอยู่
อ๋อ โอเคฮะ
เหมือนโดนแฮ็กเหมือนพี่เลย
นั่นแหละ บอกแล้วว่าให้ล็อกอินสองชั้นเนาะ นี่ถ้ามันมีล็อกอินได้สิบชั้น ออมจะล็อกอินสิบชั้นเลย
โอ้ยเดี๋ยวก็รู้
ทำไมอ่ะโดนเหรอ
อันนะพี่แม็กโดนแฮ็กรหัสไปฮะรหัสนั้นเติมไปตั้งหลายหมื่นนะ
คือปึ๊กแท้
<laughs> เห็นไหมเห็นเห็นหัวใส่มงมงไหมน่ะ
เอาปิดไมค์แล้วปิดไมค์แล้ว
<laughs> คือปึกแล้วเนาะ
ไม่ต้องค่ะถ้าเกิดว่าไม่รู้
ขอท่าเต้นสามท่า ปึกก็มาพี่ออมระวังทางพม่ายิงระเบิดใส่นะเห็นในข่าวว่าทิ้งระเบิดข้างๆใช่หรอ มาเห็ดหยังเชียงราย อยู่พม่า คือมาอยู่หยังเชียงราย
เขาหรือเปล่าเป็นเพราะคนไทยไปสนับสนุนเขาหรือเปล่า
มัน
คนไทยก็โอ้
มันจะมาเฮ็ดหยังเชียงรายเนี่ย รู้สึกบอลจะกินผงชูรสมากหัวละไอ้ไอ้ไม่ใช่เจ้าบอลพี่กล้วยพี่แม็กพี่แม็ก พี่แม็กกินผงชูรสมากนี่ไม่มีผม <laughs> โอ้ย ขอบคุณครับเจ้ามิก ถ้าเขาลุกล้ำมาไทยมันก็น่าจะไม่ได้หรือเปล่า ส่งผลกระทบมาอย่างนี้ สบายดีครับคุณสบายดีครับหมูแดงสวัสดีครับ <laughs> สิ่งที่ดีที่สุด คือการได้พบเธอ ได้ดูแลเธอได้ เล่นกับแฟนไม่กี่ตา พาเจ้าแฟนลบไปหวบๆเลยนะ คือการได้รักเธอ ได้ดูแลเธอ ได้รักเธอหมดใจ พี่วีขอบคุณห้าสิบดาวครับขอบคุณครับ
สีผมสวยจัง
ยอมแบกแรงหน่อยวันวันธรรมดาปกติทั่วไปนะเล่นขอคนดูแต่ว่าแบกไม่แบกแบกหรอกออมอะพาลบมากกว่าแบก ปอฮับสวัสดีครับ มาจากเฟรลี่ฮะอันทีสวัสดีครับ อ่ะเจ้าแฟนลงแล้วเหรอ
ยังค่ะ งั้นหลัง stream น้องส่งไปนะ โอเคค่ะ สวัสดีนะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ
กระดึงกระดึง เรียกชื่อหนูหน่อยปอเจ้าปอสวัสดีครับ
เอ้า ยังเกิดผิด เอ้า
มิ้นรายงานตัวสองช่องครับสวัสดีเจ้ามิ้นครับ
ทุเรียนมายัง เออ นั่นสิ กี่โมงแล้วเนี่ย อุ้ย จะบ่ายโมงแล้วนี่ทำไมเร็วจังวะ
พี่ลงกี่โมงออมลงบ่ายสองโมงครึ่งครับ โอ้เจ้าแฟร์โคตรถึก อยู่ตั้งแต่กี่โมงเนี่ย หกโมง
หกโมง
โอ้โห โคตรถึกเลย
มิ้นรายงานตัวสองช่องสวัสดีเจ้ามิ้น ไปกดไลค์กดหัวใจให้พี่ออมหรือยังกดแชร์พี่ออมหรือยัง
บอกรักหนูฟ้าหน่อยรักนะคะเจ้าฟ้า คนปึ๊กปึ๊กคือเงียบแท้ละบอแมนให้ ให้ติโอโอพี่แม็กวะ <laughs> พี่แม็ก
แอบร้องไห้ปะเนี่ย
<laughs> แอบร้องไห้ พี่แม็ก โอโอ
โอ้โห สุดแย้วน่ารัก
โอ้ยใจน้อใจ ไม่รู้ทำไม ต้องรักคนมีเจ้าของ ทั้งที่ใจนี้ ไม่คิดแย่งเธอ
กล่องเหลืองมี เอ ดับเบิลยู อ่ะ
จัด
แอบหลับมา
จัดโพด ขอบคุณครับ
มาเอาดิอยู่ตรงนี้
สวัสดีเจ้าซู เจ้าฝนมาโอโอพี่แม็กด่วน
เอากระสุนสไนไหม กระสุนสไนเพียบเลยจะเอามา
อันเจ้าแฟนไม่ได้เล่นสไนเหรอ
ไม่ได้เล่นสไนครับ เนี่ยอยู่ข้างหลังเนี่ย
ขอบคุณครับ
มาจากคุณออมสวัสดีนะคะพี่อำนวย
เหมือนเกาหลีเลย คอยบะเกี่ยวเด้อวะ <laughs> น้ำฝนบอกคอยบะเกี่ยวเด้อ ติดตั้งสวัสดีครับ
บาเลตบาเลต
ปาดน้ำตา
ออมได้บาเลตคู่แล้วเหรอ
ครับ
เนี่ยบาเลตอีกกระบอกนึง
ออมใช้ เอ ดับเบิลยู กับบาลี
อ๋อ อยากเล่นด้วย
เสียงใครเสียงเจ้าแฟร์ครับเจ้าซู
น้องแป้งอ่ะน้องแป้งไม่มาหาแฟนเลยแต่ก่อนมาหาอยู่นะ
เออเจ้าแป้งเออเมื่อกี้เจ้าแป้งก็พิมพ์อยู่ว่าพี่แฟร์ลืมเจ้าแป้งไปแล้วมั้ง
ยังยังไม่ลืม
ช่วงนี้เจ้าแป้งสอบครับ
อุ้ยใครกด
ก็เลย จะไม่ค่อยว่าง
ตังค์หน่อย
ตั้งหน่อย
แป้งที่ผู้บ่าวจีบเยอะๆอ่ะ
ขอตังค์หน่อย
แต่ว่าแป้ง แต่ว่าแต่ว่าแป้งชอบผู้สาวนะ
เอ้ยแป้งชอบผู้สาว
ได้แป้งชอบผู้สาว
เขาคนหนึ่งเอ้ยต่อช้างให้น้องแล้วสามเดือนั
นกเขาไฟหวัดดีคร บ
อะไร
เอ้ยแซนอย่ามือสั่นอีกนะ
โอ๊ยบาเลตไม่มีสกิน
แซนอย่ามือสั่นนะ
ใจสั่นแล้ว
เอ้ยใช่เปล่า
<laughs>
กัดใจมันหายละลายละลายละลายไปกับเธอ จะไปแล้วเหรอ
ถ้าเกิด
เออ เจ้าสุดจะไปแล้ว
ถ้าเกิดใส่พุ่มไม้
ไปอ๋อไปซ้อม
ได้เปล่าวะ
อะไร
เนียนเนียน
ใช่ไหม
มันเนียนเปล่า เอาเปิดโคโน่เล่นเฉยเลยงงเลย
กระสุนสไนข้างบนมีสามกล่อง
พอแล้วไอออมมีหลายมากเลยตอนนี้
ไม่น่ามีคนมาเก็บของนะของยังเต็มอยู่เลยอะ เหรียญก็เยอะ
กินข้าวกับหยังคืองามแท้กินข้าวกับต้มใบมะขามครับ
ต้มใบบักขาม
อร่อยมาก เจ้าแฟเอาสไนไหม
นี่ไปได้แล้ว
มีบาเลตตรงนี้กระบอกหนึ่งเอาไหมเอาไหม
เอา วีเอส
เอา
เอส คู่แล้ว
ฮะ
ไปเล่น วี เอส เอส คู่แล้ว
หรือเวเลตเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ใครเอาเหรียญบ้างอะมีอยู่แปดเหรียญไม่รู้จะไปไหน
สวัสดีค่ะ มากดติดตามให้ค่ะ จากจ้องเจออมนะคะ สวัสดีเจ้าสุใช่ไหม สวัสดีนะคะ ขอบคุณนะ
โปรไฟล์สีชมพูฟุ้งฟิ้ง
ใช่ใช่ใช่ฟุ้งฟิงเชียฟุ้งฟิงมาจากไกลเลยอะ
เจ้าสุเลยเจ้าสุเลย
<laughs> ไม่ซักสักทีไม่ดีขึ้นเลย น่ารัก
เอาท้ายสามไหมครับ ท้าย
ไปใช้ต่อนี่
ไปใส่นอ
ใช่ไหมครับ ขอบคุณนะ
เอียง โอ้ย บ่เกี่ยวเด้อ บ่เคยเจอผู้สาวเจ้ามาก่อน
มันคือเพลงอะไรอ่ะ
ไม่รู้
เอ้า พี่แฟนผมชื่อหมูแดง สวัสดีหมูแดงนะครับ หนีมาช่องนี้ดีไหมเนี่ยใจออม
ขอชื่อแฟนหน่อยครับ นี่ได้ไม่เป็นไรอยู่คนละเวลา
เออ ใช่แฟนอยู่คนละเวลานะคะ ก็คือแฟนอาจจะ stream หกโมงเช้านะคะ ถึงประมาณสิบโมงสิบเอ็ดโมง พอดีก็ พี่ออมขึ้นแฟนก็ลงใช่ ก็ดูกันต่อยาวๆไปเลย
ใช่แล้ว ขอบคุณค่ะพี่นำน้ำสกลร้อน ร้อนเหมือนกันครับ ที่นี่ก็ร้อนเหมือนกัน
ร้อนอยู่หรอ ยังร้อนอยู่หรอ
พี่กะ ฮ้อนโพด
อยากไปเที่ยวอีกยังอ่ะ
มารุย
ยังไม่สุดเลยอ่ะ ไปอ่ะ
ร้อน
เรายังไม่แฮงเอาท์เลยเนาะเจ้าออมเนาะ
รออีกหนาวเออใช่ใช่ใช่
เรายังไม่ได้ไปแบบมันๆกันเลยอ่ะดูดิ
ใช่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 
เพลงเสียงตาน้อยไง อ๋อ เสียงตาน้อย ชื่อเพลงเหรอนะ
ร้อนทั้งประเทศใช่ร้อนทั้งประเทศเลยตอนเนี้ยอุ้ย
นี่เกมจริงหรือเกมวิ่ง เออ
เกมคุกกี้รัน
ถึงว่าเปิดกอง โอ้ย พอเอ้ย
เกมเกมนี้มันคือเกมมาริโอเด้
มันมันไม่มีคนน่ะ จะให้ทำยังไงอ่ะ
พี่ลงบ่ายสองครึ่งครับเจ้าโม
เนี่ยมาช่องนี้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้แบบนี้ไม่ได้ เพลงเสียงตาน้อย ต้องไปฟังแล้วแหละ ติดลิขสิทธิ์ไม่ว่าอยากเปิดเสียง
คอยบอกเกี่ยวเด้อ
มันจะชอบ อ๋อพี่หมู stream ดึกนี่คนละเวลากับแฟน
บ่เคยเจอผู้สาวเจ้ามาก่อน
เหมือนจะคุ้นๆหูอ่ะ ไม่เจอเจอผู้สาวเจ้ามากก่อน
มันคือเพลงอะไรไม่รู้อ่ะ
ไปฟังจากไหน
ไม่รู้เหมือนเพลงไอปลากระป๋องรู้ซ่าอยู่ดีๆมันก็เข้าหัวมาน่ะ
เอ้า มีตัวอ่าโหนสลิงอุ้ยยิงไม่โดนเลยหมอ ผมควรไปตัดแว่น
มันโหนไปแล้วเหรอ
มันโหนสลิงขึ้นไปข้างบนเลยครับ ใช่ใช่
โอเคครับ
เออ เดี๋ยวจะอบมันอุ้ยข้างหลังมีตัวนี่หว่า ในวงอ่ะ มันอยู่ตรงที่เราวิ่งมาผ่านมาน่ะ
คอยมันสั่นแล้ว
มาจากช่องพี่แฟน มันอยู่ใสวะ
อยู่ทาง
โอเคละดาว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 ไปดีดาวไปดีดาวดาวดาวเอาถึกลาน
ทางเจ็ดห้ามีอีกตัวครับ
เอา
ดาว
มาไหม
ดาวแล้วครับ หมดครับ
เอ้ยไอ้บ้าเอ้ยเป็นร้านแฟร์ เอ้ยหมดทันไหมหมดไม่ทันแล้วไหม หมดไม่ทันแล้วไหมหมดเข้าไปสองพันแล้วเออพันสองแล้ว
ตัวนี้มีบาเลตสองกระบอกอะ
มาเอา
มีโอ้โห ไอวอสร้างบ้านทุกคนตัวเนี้ย
ไม่แฟนจะไปเอาแฟนจะไปเอา
มันเหมามาหมดเลย
โอ้โหเยอะจริง โอ้โหเยอะจนแบบ กระเป๋าเก็บไม่ได้
ไอวอสร้างบ้าน เฮ้ยกระสุนสไนแฟร์อะ
พอแล้วเยอะแล้ว
เอาไปอีก
เยอะแล้วโอ้โห
เหลือสิบตัว เราต้องมีกระสุนสักร้อยอันมันไปอุ่นใจเลย <laughs> แม่
บนเขาตัวหนึ่งพี่แม็กวิ่งอยู่หลุดระยะไปแล้วขึ้นเข้าโกดัง
ไม่จำเป็นต้องรักมากขอแค่ ให้เธอเป็น
ย้ายมาแล้ว เดี๋ยวงอนเอ้ยไม่งอน <laughs> ไปไปมามาก็ได้นะ
นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ
หนูเปิดแอร์ด้วยพัดลมด้วยมันคือร้อนมากเลยนะ ไทยอยู่ในเจอเธออยู่ในใจอะ
โอ้ร้อนขนาดนั้นเลยเหรอ แฟร์แอร์แฟร์แอร์แฟร์โคตรหนาวเลยนะคือแบบเปิดยี่สิบแปดยังหนาวอยู่อ่ะ
โอ้โห แอร์ยี่ห้ออะไรเนี่ย
ไม่รู้อ่านไม่ออกภาษาอังกฤษ
เฮ้ยมีสองตัว
ข้างหลังไหวเปล่า
เจาะให้
ตายแล้ว
แตก
โอเค
เกือบตาย
แล้วสามตัว
เฮ้ยว่าเกินฮัลโหล อ้าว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 ลักกูลักกูอย่าทำผมครับผมขอโทษครับโอ้โหผมขอโทษครับผมเกือบตายครับหมอผมเกือบตายมันอยู่บ้านแอลฝั่งปั๊มน้ำมันตัวหนึ่งครับแล้วก็อยู่ข้างล่างตรงเอ่อเอสตัวหนึ่งครับ
โอเคครับ
น่าจะตีมันนั่นแหละ
ไม่จำเป็นต้องรักมาก
เมื่อกี้มันมาเก็บ airdrop นี่ไง มันวิ่งขึ้นไปแล้ว
ตรงป้อม ตรงป้อม
พร้อมไหม
ไปปะ
เอ้ามันขึ้นมา ดาวไหม
ดาวจ้อย
เอ้า
เฮ้ย
เว้ย
เฮ้ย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 อุ้ย ป้อมไหนอ่ะป้อมนู้นหรือป้อมนี้ป้อมนี้หรือป้อมไหน
ใส่
วิ่ง ลองครับ
อุ้ยขอบคุณปาโบชาเวอร์เกินสองพันดาวเวอร์เวอร์เวอร์จัดเลยอันเนี้ยนะเวอร์ ขอบคุณนะคะ
เชิญด้วย ได้ โอ้โห แต่ต้องรอคิวนะเจ้าปีน่าจะได้อยู่
ยอม
เหลือตัวเดียวเอง อยู่ไหน
เออ ยิงดักเลยเนี่ยไม่ยอมโผล่
ต้นไม้ <laughs> เอ้ยเอาอ่ะ
พี่โน้ตฟ้าร้องไหมไม่ครับ ไม่ร้อง
ขอบคุณแต่นะคร
แดดัเปรี้ยงปร้างมากเลยครับ
บ ขอบคุณสองพันดาวทุกคนครับอย่าลืมกด
มาจากเจ้าแฟ
ใจกดหัวใจให้กับคนที่ส่งดาวของแชร์ด้วยนะ อย่าลืมกดให้เขา
ผมเล่น Free Fire มาประมาณเจ็ดเดือนครับ จะทันได้เล่นกับเจ้าแฟร์ไหมหรอ เจ้าแฟร์จะไปยังอ่ะ เจ้าแฟร์จะไปยัง
ยังเลยครับยังทุเรียนยังไม่มาเลย
โอเค โอเคครับ บ๊ายบายเจ้าแซน